มา คันต่อไป อันนี้เป็นรถ เอส ยู วี เป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่นะครับ อันนี้เราตะแคงข้างไว้แล้วเพราะว่ามันเป็นรถไฮบริด ไฮบริด แล้วสายไฟมันอยู่ใต้ท้อง สายไฟที่อยู่ใต้ท้องเราก็ต้องทำก่อน เพราะว่า มันจะได้เสร็จไปเป็นทีละอย่าง เรือออก รถคันใหญ่นี่ก็ค่อนข้างใช้เวลา เพราะ โอ้ สายไฟไม่รู้ อะไรเป็นอะไรเยอะแยะไปหมด พวกสายไฟเบรกพวก อะไรก็ รื้อออกดึงออก ดึงทีเดียวมันก็ไม่ออกหมดหรอก มันขาดส่วนมากอะ เออ เราก็ต้องย้ำเอา ก็นี่รุ่นมันก็มีแอร์ แอร์ด้านท้ายเนาะ ท่อแอร์มันวิ่งอยู่ข้างใต้ แล้วก็ต้องเอาท่อแอร์ออกด้วย เป็นอลูมิเนียม ดึงไปเถอะ จะขาดตรงไหนก็ปล่อยมัน เราก็ ย้ำใหม่ ส่วนตรงนี้ที่พวกไอ้น็อตนี่แหละ ไป เรียบร้อย ท่อแอร์ตกมาเลยตรงนี้ โอเค อันนี้เราก็เอามันนอนลงเหมือนเดิม แต่อันนี้เป็นรถ เอส ยู วี รถครอบครัว กระจก กระจกมองข้าง ต่อไปก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกขั้นตอน ถ้าเราทำขั้นตอน เปลี่ยนจากเดิมมันจะ งงๆ มันจะทำให้เรา บางทีมันลืม ก็เอาไปยื่นให้คน ไปก็นี่ เปิดตรงนี้ออกรางน้ำเนี่ย เออ เพราะว่านี่ เอ บี เอส ไฟฟ้า หมุนก่อน ทางเข้าไม่ได้ แล้วก็หักมัน หักมันออกมา มันติดสายไฟ อันนี้ก็อลูมิเนียมทั้งแท่งเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ไปเอามอเตอร์ออก ได้อลูมิเนียม นี่ก็ท่อน้ำ เดิม ท่อแอร์ โยนไป ไปก็สายไฟ สายไฟเครื่องอะไร ดึงมันมา มาทั้งพวง ก็นิดหน่อยนี่มันจริงๆเราไม่ต้องเอาออกหมดหรอก เพราะว่าเราไปดึงข้างในมันก็ ย้อนกลับไปออกหมดอยู่ดีนะ โอเค ทีนี้เราก็เอาฝากระโปรงลง แล้วก็หมุน หมุนตัวรถเอาท้ายมา ก็พลาสติก พลาสติกออกตรงนี้ก็มีพลาสติกนะเนี่ยเนี่ย ออก สะอาดเรียบร้อยแล้วก็ เอาตรงบานพับนี่แหละดึงตรงนี้แหละเป็นจุดที่ออกง่ายที่สุด เรียบร้อย ได้แบบสวยๆ นี่ก็โชคนี่โชคไฟฟ้าเนี่ยมีสายไฟ เราต้องเอาออกก่อนเพราะว่าเรา ให้เขาไปตัดสายไฟ โชคไฟฟ้า ไม่รู้อีกท่อนหนึ่งตกตรงไหนไม่รู้ นี่ก็ท่อไอเสีย ปลายท่อ เวลาเข้าเครื่องลงเอาช่วงล่างออก ช่วง พวกโช้คพวกอะไรออกพวกอลูมิเนียมที่ เขายิงนี่มันติดอยู่นั่นเขาก็เอามานี่แหละมาใส่ไว้ ว่าทุกอย่างมารวมอยู่นี่หมด กระบะอลูมิเนียมมารวมกับ นี่แหละรถแมคโครที่เราขับนี่แหละ ท้าย หยิบออก ท้าย ท้าย ดึงออกมีสายไฟติด วางไว้ ขัดคอไปนะ นี่ก็โค้งมัน เอาออก อันนี้เบาะ เบาะท้ายท้ายสุดเลยเบาะห้า เอาหงายให้เขาขึ้นหงายขึ้นให้เขาตัดสายไฟ แล้วก็เหมือนเดิมสอดสาย สอดใส่แล้วก็ตั้งตั้งรถหน่อย ให้มันตรงๆทำงานจะได้ง่ายโอเค มีกันเนี่ยอะไรนะเขาเรียกอลูมิเนียมเนี่ยโอ้ย อ่า หลังคา ไปรวมไว้ นี่พลาสติกนี่ก็รูด ออกนิดนึง เพราะว่า บางทีเรา เอาหลังคาออกเราพลาสติกมันติด เกะกะ มีน็อตอยู่ ทีนี้ก็ ดึงจากข้างหน้ามาข้างท้าย เอาแค่นิดเดียว ว่าเราลูดมาเลยมัน มันจะติดมันจะติดไอ้อันนี้มาอะไรนะไอ้ ที่เขาปลูกอยู่ข้างในเห็นไหมไอ้ตัวเนี้ย ถ้าลูดมามันจะพับมาแล้วไม่ให้มันพับเพราะว่าจะให้เขาตัดสายไฟออก เดี๋ยวเราก็ทำเป็นขยัก ครับดึงมามันยาว แมคโครมันสุด มันใกล้แมคโคร เดี๋ยวเหล็กกระเด็นใส่กระจก นี่ก็เอาสายไฟออกให้แล้วแล้วก็เอาไปเก็บ ที่ของมัน ที่ของมัน ส่วนอันนี้ก็ แมคโครทำมันยากแล้วก็ไปให้คนนี่แหละ ไปดึงง่ายกว่ามันก็ไม่ดึงยากอะไรหรอกแต่ว่าแมคโครเวลา คีบสายไฟแล้วสายมันขาด เสียเวลา เดี๋ยวก็ทางเหมือนเดิมทางท้ายนี่แหละ แล้วก็ทางข้างนิดนึง มันก็ทางได้ไม่เยอะหรอกเพราะมันโค้งแข็ง นี่ก็เบาะ วางไว้ การติดก่อน วางไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้เขาก่อน เขาจะกางแผ่นนั้นไม่ได้ ขับทุกวัน ขับจน แบบโอ้โหหัวไหล่นี่ตึงหมดแต่ละวัน แปดชั่วโมง อันนี้ก็มาง่ายขึ้น ไอ้ถ้าเป็นเบาะหน้านี่พลาสติกอ่ะมันเยอะ ไอ้พวกสายไฟเนี่ยมันเราต้องไปนี่ให้เขา ดึงออกให้เขานิดนึงเขาจะได้แบบว่า ทำงานง่ายๆเลย จะมีพวก เอาไว้เก็บสายไฟนั่นแหละให้มันดูเรียบร้อยแล้วก็เอาแกะออก ก็เบาเนาะเบาะโอ้โหคันใหญ่ ปากกรรไกรใหญ่กว่าเบาะอีก นี่ก็ล้าวมันขึ้นมา ข้อควรระวังรถพวกไฮบริดมันจะมี บางคันนะมันจะมีพวกแบตเตอรี่อ่ะที่เขาซ่อนมันจะเป็นแบตเตอรี่แบบเป็นลิเธียม บางที โป๊ะเข้าไป ไฟลุกพรึบเลย แบตเตอรี่ อันตรายอยู่มันไม่ใช่แบตแบตเป็นน้ำอ่ะมันเป็นแบตลิเธียม มันอยู่ในตัวรถ รุ่นใหม่ๆของเกาหลีมันเป็นแบบนี้แทบทุกคันนะที่เกี่ยวกับรถไฟฟ้าหรือไฮบริด อันนี้ก็หน้าจอซ่อนไว้อย่างนี้เราก็ อย่าไปสนใจงัด เอาแต่หน้าจอ เอาแต่หน้าจอมา มาวาง นี่ก็ เครื่องเล่น เราถ้าเราดึงพลาสติกออกมาเลยเนี่ยมันจะติดออกมาด้วยแล้วเราก็ไปแยกยากอย่างเงี้ยนี่ก็เราก็ทำง่ายสุดแล้ว คือดึงไปใส่กระสอบ อันนี้ก็อันหนึ่งเนี่ย นี่น่าจะเป็น กล่อง Wi-Fi หรือกล่องอะไรไม่รู้ Wi-Fi รถ เดี๋ยวทีนี้เราก็มาเอาด้านนี้ด้านขวาเพราะมันจะมีแอร์แบ็กอยู่หนีบแอร์แบ็กออกมาด้วย นี่ก็ ติด ติดเล็กๆน้อยๆที่มันแยกกันอยู่แล้วก็ หนีบออกงี้แหละ กล่องเก็บของ มีสายไฟนิดนึงเราทำไม่ได้ก็ วางไว้ให้เขาแกะเอา เสร็จแล้วเราก็นี่เลยใส่ไว้เหมือนเดิมตรงกลางครับ อ่า ดึงดึงมาท้ายก่อน เออแล้วเราก็ดึงไปข้างหน้า เออ นี่แหละ วิธีเอาออก แต่ข้างขวานี่มันที่มันไม่ออกเพราะอะไรรู้มันติดนี่ไงแอร์ มันมีแอร์อยู่ด้านท้ายกล่องแอร์มัน เกี่ยวกันอยู่ก็เลยไม่ออกเราก็ค้างไว้ก่อนไม่เป็นไร เรา หมุนรถทำค่อยมันก็ออกหมดแหละอันนี้ก็ เอาคอนโซลออก เห็นไหมดึงทีเดียวมันก็แทบหมดเลยสายไฟคอนโซลนะ เส้นมันใหญ่มันทำง่าย เดี๋ยวเราก็มาหักโครง เห็นไหมเราหัก โครงคอนโซลปุ๊บเห็นไหมสายไฟมันก็มีแต่เส้นเล็กๆพวกกล่อง อี ซี ยู พวกอะไรไม่รู้เลยติดกัน นี่ก็เหมือนเดิมเลยแอร์ แผงแอร์ ติกเราก็เอาออกไปนิดนึง มันออกหมดไม่ได้หรอกเราหนีบมันไว้อยู่ แค่นี้มันก็ จะแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วความสะอาด ไปก็พัดลม พัดลม มอเตอร์พัดลม โยนไป เดี๋ยวนี่ออกให้เข้ากันเกะกะ ได้ไหมเนี่ยนอนราบเลย โอเค ก็เบรก เบรกนี่มันต้องเอาออกทุกคันเลยเพราะสายไฟมันติดอยู่ สายไฟมันมีสายไฟ โอเค เรียบร้อย ด้านหน้าตรงตรงที่เราเห็นนะ ไปแล้วก็ ตะแคงรถ <coughs> เอียง ด้านซ้ายแหละ คือตั้งแต่ทำมาก่อนซ้ายก่อนตลอดแหละ ก็ง่าย นี่ก็กล่อง กล่อง อี ซี ยู มันติดอยู่ข้างโค้ง นะ แล้วมาวางให้เขาให้เขายิงพวกโค้งออกให้มันเหลือแต่กล่อง อยู่สองกล่อง กล่องนี้มันจะ มันเป็นกล่องควบคุมเครื่องด้านหน้าเครื่องมันติดกับสายไฟเครื่อง โอเค โอเคเราดันมันรถมันก็ขยับ เอียงใหม่ โอ้โทษที เนี่ยสายไฟเส้นเล็กๆติดอยู่ข้างโค้ง ตาดีมากเลยนะเจ้าของเจ้าของโรงงานเนี่ยเชื่อไหมเห็นหมดเลย เราก็ต้องทำ อะไรตามกฎ เขาบอกให้เอาออกให้หมดเราก็ต้องเอาออกให้หมด อันนี้มีสายไฟด้วยติดอยู่ เอาวางไว้ให้เขาเก็บ อ้าวประตูเปิดซะแล้ว แล้ว แล้วก็ค่อยๆเอาแค่สายไฟ อย่าไปรุนแรง อ่าอันนี้ก็สายไฟนะนอนเลย แล้วก็ประตูท้าย แล้วก็มีเนี่ยสายไฟมาเส้นดำๆมันติดอยู่นะวางแล้วก็ต้องแกะเอา เป็นรถ แบบพวกรถไฟฟ้าพวกนี้รถไฮบริดพวกนี้สายไฟแบบ ไม่รู้ทำไมอะไรมันเยอะขนาดนั้น ทำมา ซ่อมทีนี่มีเจ๊งเลยเจ้าของรถ ไอ้เบื่อเนี่ยไอ้สายเล็กๆเนี่ยเนี่ย มัน หนีบยาก เนี่ยมันขาดเห็นไหม เนี่ยเนี่ยมันขาดเลยเนี่ย หนีบตรงไหนขาดตรงนั้นนะโอ้โหมันก็น่าหงุดหงิดเลยนี่แหละ ก็ต้องนะ ช่างมันนิดเดียวเขาไม่เห็นแล้ว เนี่ยไหมสายไฟมันติดอยู่เนี่ยถ้าเราไปคีบอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยเรายกมามันก็ไม่หลุดเพราะมันติดอยู่แค่คนนั่นแหละง่ายสุดแหละ อืม นี่เห็นไหมอันนี้ก็กล่องอีกเนี่ยนะ นี่ก็กล่องอันนี้น่าจะเป็นกล่อง อะไรนะเซ็นเซอร์ กล่องอยู่ด้านท้ายไง กล่องวิทยุกล่องอะไรมันคงไม่มาอยู่อย่างนี้หรอก เบื่อไอ้พวกเล็กๆเนี่ยเวลาคีบมัน นอนรู นี่เนี่ยอ่ะนี่ก็เห็นหมดนะเนี่ย ตาดีอย่างกับอะไรนะโหนึกว่าตาเหี่ยว ไอ้รถคัน รถใหญ่อย่างเงี้ยใช้เวลานานนะว่าโอ้โหสายไฟนี่ แต่หัวยันท้ายอ่ะ ขนาดอยู่ท้ายนี่ก็ยังเส้นใหญ่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้แหละ เพราะมันมันออกไม่หมดหรอกมันติดด้านขวาอยู่เพราะสายไฟมันพ่วงกัน แล้วหมุนก่อน โอเคแล้วก็หาจังหวะวางดีๆ ก็เหมือนเดิมนะ อ่ะ มัน ปากแมคโครมันใหญ่พวกสายไฟเส้นอย่างเงี้ยมันหนีบยาก นี่ก็ หงุดหงิดเหมือนกันแหละบางวัน อ่าใช่ไหม ไป นี่หมดแล้ว ไปวางให้เขา เวลาเรา หมุนแมคโคร ไปทางที่มีคนอ่ะเราก็ ไม่ต้องรีบเราก็เบาๆหน่อย อันตราย ถ้าดึงอย่างเงี้ยสะอาดอย่างเงี้ยแจ่มเลยเนี่ย ทิ้งไปเลยไม่ต้องไปวางให้เขานี่ ต่อไปก็นี่แหละไอตัวที่มันติด มีคนเอาไอ้สครีมมาให้กัน ดำดอ โอเค เริ่มต่อ อืม เนี่ยใส่ไปนี่ไงที่มันติดนี่ไงนี่แหละ ตัวที่ติดนี่แหละนี่ ตัวแอร์ที่มันอยู่นี่แหละ อยู่ท้ายนี่แหละ ติดสายไฟแต่สายไฟมันดึงไม่ออก ที่เราก็มี แผงน้ำกับแผง คอยเย็น เหมือนเดิม แล้วก็เอามันออกก่อนเอาแอร์นี่แหละออกก่อน สายไฟ มันออกง่ายอยู่แล้ว มอเตอร์ ร่วงไปแล้ว นะ ก็หนีบเบาๆ ใส่ถังไป สุดท้ายแล้วก็ อะไรจบด้วยสายไฟ ไอ้มันยังไม่หมดนะเห็นไหมยังมีสายไฟอยู่นี่นี่ ตัดไปเห็นเลยนะ นี่ เรียบร้อยครับผมหมด อีกนิดนึง โอเค ค้างไว้ก่อนอันนี้เราก็มาเอาเบาะไปทิ้ง หนึ่งอันหนึ่งคู่ นี่คู่หน้า คู่หน้าอันนี้คู่ตรงกลาง เรียบร้อย โอเค ก็เอาออกจากขาตะกแตนได้ ขาว่าง เราก็ต้องเอามาแนบข้างอย่างนี้แหละเพราะเรา ต้องเอาขยะใส่ นี่ติดผ้า โอเคครับผมก็จบไปแล้วครับกับรถ คันใหญ่ เอส ยู วี อ่าเจ็ดที่นั่ง รถครอบครัว นี่ครับเดี๋ยว กินไอศครีมก่อน